รถกระบะสี่ประตูตัวท็อปไมล์น้อย ปีใหม่กับเจ้า Nissan Navara สองจุดห้า อี แอล Black Edition สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมรถกระบะสี่ประตูนะครับราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของเดี๋ยวไปรับชมคลิปเต็มกันครับ
Sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on.
สวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมวินธอร์ออโต้นะครับวันนี้เรามาเจอกันที่สำนักงานใหญ่อีกเช่นเคยนะครับผมกับธอร์ออโต้นะครับสาขาตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับผมวันนี้อย่างที่เกริ่นไปหัวคลิปนะครับวันนี้เรามีรถกระบะเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับสภาพจะบอกว่ามือหนึ่งแน่ๆเลยนะครับผมกับรถคันนี้นะครับกับเจ้า Nissan นะครับนาวาร่านะครับผม สองจุดห้า อี แอล Black Edition นะครับผม อี แอล นี่ก็เป็นตัวท็อปนะครับเป็นท็อปสุดเลยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าออปชั่นเต็มๆชุดแต่งแน่นๆแบบนี้นะครับผมราคาแค่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมเจ้าคันนี้ท็อปยังไงมีดียังไงเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับผมมาเริ่มกันที่ ด้านหน้าเลยนะครับผมด้านหน้านะครับอย่างที่บอกว่าเป็นตัวท็อปนะครับผม กระจังหน้านะครับจะเป็นนี่เลยนะครับเป็นเทานะครับผมตัดโลโก้ Nissan สีโครเมียมแบบนี้ตัดดำแบบนี้นะครับแล้วก็ฝากระโปรงนะครับจะเป็น two-tone นะครับจะเป็นขาวนะครับแล้วก็ตัดดำด้านนะครับ ก็ detail ก็จะประมาณนี้นะครับ detail ก็จะเยอะหน่อยสำหรับ เจ้าตัวท็อปคันนี้นะครับแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับผมตัวนี้จะเป็นดำตัดส้มนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นตัวท็อปพิเศษจริงๆสวยจริงๆคันนี้นะครับแล้วก็ขยับมานะครับขยับมาจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้จะบอกว่าสว่างพอๆกันกับไฟหน้าเลยนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาจะเป็นไฟหน้านะครับตัวนี้จะได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมโปรเจคเตอร์อัตโนมัติด้วยนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับแล้วก็ขยับมาอีกนะครับผมตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับจะได้เป็นตัว ล้ออลลอยสีดำนะครับล้ออลลอยสีดำนะครับรัดยางนี่เลยโตโยนะครับผม ขอบอ่าจะเป็นยางสองห้าห้านะครับขอบสิบแปดนะครับ เป็นขอบสิบแปดนะครับเป็นเป็นอ่าแม็กแท้โรงงานนะครับมาอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ขึ้นมานะครับจะเป็นซุ้มล้อนะครับตัวซุ้มล้อตัวนี้จะได้เป็นดำด้านนะครับเพราะว่ามันจะตัดสีขาว นะครับสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ขยับมานะครับด้านบนนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับกระจกไฟฟ้านะครับกระจกอ่าพับสี่ดาอ่าสี่บานไฟฟ้านะครับแล้วก็ กระจกข้างก็ปรับไฟฟ้าหมดนะครับดูข้างล่างนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับลืมบอกไปว่ากล้องตัวนี้ คันนี้นะครับได้กล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับก็คือสามร้อยหกสิบองศานี่ยังไงก็คือกล้องรอบคันนะครับมองได้รอบคันเลยนะครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนในการขับขี่นะครับผมแล้วก็ที่เห็นชัดๆเลยนะครับจะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นตัว Black Edition นะครับสติ๊กเกอร์นี่จากศูนย์โรงงานนะครับผมแล้วก็มาพร้อมบันไดนะครับ บันไดเจ้าคันนี้นะครับผมก็จะตัดสีส้มเหมือนกันเหมือนข้างหน้าเลยนะครับขาวดำส้มนี่เป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะสำหรับเจ้า Nissan คันนี้นะครับผมนี่แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ นะครับ วี ที เอส Turbo นะครับคันนี้ นะครับแรงแน่นอนนะครับขึ้นมาก็จะเจอเป็นมือเปิดประตูนะครับมือเปิดประตูนี่ก็จะเป็นตัดสีดำเหมือนกันนะครับผม กดปลดล็อกเลยนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับ ขยับมาอีกนะครับ ขยับมาขยับมาขยับมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะเจอตัว Black Edition นะครับอย่างว่าเป็นตัวพิเศษนะครับเขาก็จะมีสติกเกอร์ที่จะแบบว่าบ่งบอกนะครับว่าคันนี้เป็นตัวพิเศษนะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ขยับมานะครับ สำหรับฝาท้ายนะครับผมฝาท้ายคันนี้นะครับก็จะทำมาเหมือนเป็นทรงตัวสปอร์ตนะครับเหมือนจะมีสปอยเลอร์ด้วยเห็นไหม ตัวนี้เหมือนจะเป็นสปอยเลอร์ในตัวนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญนะครับที่บอกนะครับกล้องมองหลังนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับโลดูได้รอบคันนะครับผมโลโก้นาวาร่าเดิมโรงงานมาครบโลโก้ Nissan เดิมโรงงานมาครบโลโก้บ่งบอกตัวท็อป อี แอล มาครบนะครับผมสำหรับคันเจ้าคันนี้แล้วก็มีบันไดหลังปกตินะครับแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นอ่ามีตัวทับธงทับทิมนะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมอยากจะบอกว่าสว่างตาแตกกันเลยนะครับดูกันที่ ข้างหลังกระบะนะครับผมคันนี้ใหม่ไม่ใหม่นะครับดูเอานะครับผมสวยมากๆนะครับเป็นของ Nissan นะครับไม่ไม่ได้เปลี่ยนมาจากที่ไหนนะครับผมเป็นเดิมโรงงานนะครับแล้วก็จะมีไฟทับทิมข้างบนด้วยนะครับเป็นไฟเบรกนะครับผมแล้วก็มาพร้อมอ่า สายวิทยุอ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะครีบฉลามเออนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูด้านในกันบ้างว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ข้างหลัง โอเค เปิดเข้ามานะครับโอ้โหกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับเจ้านาวาร่าคันนี้นะครับมองที่มองเห็นชัดๆเลยก็จะเป็นเบาะนะครับเบาะตรงนี้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังนะครับตัดผ้าสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นเบาะตัวนี้จะค่อนข้างที่จะนิ่มมากนะครับผมมีสาย belt นะครับซ้ายขวาครบนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีแอร์ปรับข้างหลังด้วยนะครับ สำหรับข้างหลังนะครับรถกระบะนะครับส่วนมากสิ่งที่ต้องเจอก็คือคนนั่งหลังแอร์ไม่ค่อยจะถึงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ช่างแต่ว่าตัวเนี้ยนะครับได้แอร์ด้านหลังมาเรียบร้อยนะครับผมมีที่วางแก้วมีที่วางแก้วน้ำนะครับครบคันจริงๆคันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเค เปิดข้างหน้ามานะครับสิ่งที่เจอชัดๆเลยก็จะคือคอนโซลนะครับผมคอนโซลตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับคงสีดำไว้อยู่นะครับแล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับที่วางโทรศัพท์ชาร์จแบตนะครับผมมีที่เสียบที่ เสียบจุดบุหรี่นะครับแล้วก็ คล้ายๆกับว่าใครอยากชาร์จแบตหลายๆเครื่องเนี่ยก็เอามาเสียบได้เลยนะครับแล้วก็วางได้เลยนะครับมีที่วางโทรศัพท์กับที่เสียบบุหรี่ข้างบนนะครับผมดีมากคันนี้นะครับแล้วก็ลงมาจะเป็นแผงแอร์นะครับแผงแอร์จะแยกซ้ายขวาแบบนี้นะครับเป็นแผงแอร์นะครับแล้วก็ลงมาจะเป็น นี่นะครับผมไฟฉุกเฉินนะครับลงมาก็จะเป็นจอตัวนี้นะครับจะได้เป็นจอ touch screen นะครับ touch screen โรงงานนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับเปิด ตัวนี้ก็จะได้เป็นแอร์นะครับตัวแอร์นี่ก็จะเป็นตัวแอร์อนาล็อกอยู่นะครับ นี่ อนาล็อกกึ่งออโต้แหละมีปุ่มปุ่มกดแบบนี้นะครับแล้วก็ลงมาอีกนะครับจะเป็นตัวเกียร์นะครับตัวนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมที่ข้อเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ถ้าเสียบข้างบนไม่พอนะครับมีสายข้างล่างนะครับมีให้เสียบข้างล่างด้วยนะครับโอ้คันนี้สะดวกสบายแล้วก็มีนี่อีกนะครับผม ชาร์จไปเลยครับขอคุณจะซื้อมาที่ที่พ่วงมาห้าเครื่องหกเครื่องสิบเครื่องชาร์จได้หมด นะครับผมแล้วก็ขยับมานะครับสำหรับนี้ก็จะเป็นตัววางแก้วน้ำ ตัววางแก้วน้ำนะครับแล้วก็เบรกมือนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับผมค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับสำหรับ ตัวเจ้าคันนี้นะครับแล้วก็ด้านบนจะมีไฟแบบนี้หลอดไฟเหมือนเป็น แอล อี ดี นะครับเจ้าคันนี้นะครับผมปรับไฟปรับซ้ายปรับขวาได้นะครับกับเจ้าคันนี้นะ นะฮะโอเคแล้วก็คร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็มาถึงพวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัยตัวนี้จะได้เป็นตัว multifunction นะครับอย่างที่บอกว่าตัวท็อปนะครับแล้วก็ตัว push start นะครับตัวนี้จะได้เป็นกดเลยไม่ต้องมาใช้กุญแจไขแล้วนะครับผมอย่างที่บอกว่าเขาเป็นตัวท็อปนะครับออปชั่นเขาจะเยอะสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวกระจกนะครับผม ก็จะได้เป็นกระจกปรับเหมือนที่บอกไปตั้งแต่ที่แรกนะครับกระจกปรับสี่บานนะครับแล้วก็กระจกข้างปรับตรงนี้หมดเลยนะครับผมไฟฟ้าหมดเลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้ากันบ้างนะครับ โอเค มาถึงข้างหน้านะครับผมอย่างที่บอกว่ารถคันนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับค่อนข้างที่จะเป็นปีใหม่ มากๆนะครับคันนี้นะครับ สิ่งที่เห็นตอนเปิดฝากระโปรงขึ้นมาก็คือนี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวไฮดรอลิกนะครับเป็นโช้คไฮดรอลิกแล้วนะครับไม่ต้องมายกแล้วก็หาอะไรมาค้ำ นะครับผมฝากระโปรงค่อนข้างที่จะหนักนะครับแล้วก็นี่เลยยางลงยางรองนะครับผมเดิมๆทุกอย่างรถไม่มีชนไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟไหม้แน่นอนนะครับผมตัวยางยังอยู่นะครับแล้วก็โค้ดเคิร์ดยังอยู่ครบนะครับผมนี่มอกก็ยังอยู่นะครับผมมาพร้อมกับตัวรองนั่นเครื่องนะครับ นิ่มๆเลยนะครับผมตัวกันความร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ ที่เห็นนี่เลยก็จะเป็นที่ครอบเครื่องนะครับครอบเครื่อง ของ nissan เลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่าคันนี้มีเทอร์โบ นะครับ แรงนะครับเครื่อง สองจุดห้า แต่ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ nissan นี่เป็นรถที่ค่อนข้างที่หลังๆมานี่จะทำประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้จะได้เป็นตัวเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับผมแล้วก็แอร์แบ็กคู่นะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผม อ่ะโอเคแล้วก็แบตนี่แบตใหม่นะครับรับประกันด้วยนะครับผมทาง บริษัทเรารับประกันนะครับมี warranty ด้วยนะ นะครับผมโอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากได้รถกระบะสี่ประตูไปใช้งานนะครับผมกับตัวออปชั่นเต็มๆชุดแต่งเต็มๆตัวท็อปแบบนี้นะครับผมกับเจ้า nissan นะครับ Navara สองจุดห้า อี แอล ตัว Black Edition ปี สองพันยี่สิบ ไมล์คันนี้ฟังดีๆนะครับอยู่ที่ หกหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับใครที่สนใจราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับใครอยากจับจองก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับฟังกันจนจบคลิปนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ